Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
กำลังเด็ดปีกจิ้งหรีดค่ะ เพื่อที่เวลาเราไปทำน้ำพริก น้ำพริกของเราจะได้มีความละเอียด จากที่เราเด็ดปีกจิ้งหรีดออกแล้วเราต่อไปเราก็นำมาคั่วกันค่ะ ในการคั่วเราจะคั่วด้วยไฟอ่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปจิ้งหรีดของเราอาจจะไหม้ก่อนสุกได้ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ โดยใส่ไปในนิดนึงค่ะ เพื่อให้จิ้งหรีดของเรามีรสชาติขึ้นค่ะ หลังจากที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะนำจิ้งหรีดมาปั่นให้ละเอียดค่ะ
หั่นตะไคร้ค่ะ แล้วก็จะหั่นพวกเครื่องสมุนไพรนำไปผัดอีกครั้งค่ะ ก็จะมีข่าใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงกระเทียม แล้วก็ ตะไคร้นี่แหละค่ะ ก็นำไปผัดอีกรอบให้ หอมค่ะ กำลังจะเตรียมเครื่องปรุงแล้วก็ปรุงไปด้วยค่ะ เอ่อเราจะใส่จิ้งหรีดที่เราปั่นแล้ว แล้วก็โขลกแล้วใส่ลงไปค่ะตำให้เข้ากัน ให้ละเอียด ให้เนื้อมันเข้ากันก่อนค่ะ แล้วเราก็จะปรุง ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ พริกหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็กะปิ อ๋อ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เอา พอแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ เอาข้าวเกลือออกเลย สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ พอค่ะ แล้วเราก็โขลกให้เข้ากันค่ะ เพื่อนำไปผัดอีกครั้งค่ะ อันที่เราปรุงเสร็จแล้วแล้วก็โขลกรวมกันเสร็จแล้วเราเราก็จะเอานำมาผัดให้แห้งค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะ กล่องละว่าโฟกัส เราก็จะใส่
น้ำพริกจิ้งหรีดตราน้ำพริกติดปีก อร่อยติดลิ้น กินติดใจ ได้ประโยชน์เน้นๆ